เอ่อกราบสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟ MineZ Live Season ทู โอเคนะครับ วันนี้ผมก็แอดมินไปนะครับ แอดมินไปคนเดิมนะครับ ก็ จะ รีวิว spawn หน่อย โอเคนะครับผมก็นี่คือ staff server ของเรานะครับ โอเคเราก็เดินไปเลยนะครับ นี่ก็คือเติมเงินคูณสองทุกวันเสาร์อาทิตย์เลยนะจ๊ะ เติมเงินคูณสองทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะจ๊ะ ก็ ในเว็บเลยครับ เว็บนี้ก็เติมเงินคูณสอง เติมเงินแบบ เติมอัตโนมัติเลยนะครับผมก็คือว่า ก็ลองเติมไปดูนะจ๊ะ อันนี้ก็คือเว็บเร็ว Texture Pack ก็คลิกขวาเอาเลย แล้วก็ copy copy นะไม่ใช่ copy copy ใส่ไว้ในเน็ตตรงนี้เลย โอเค ก็ด้านขวามือก็จะเป็น quest นะครับ quest ต่างๆ ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยครับ ก็ อันนี้ก็เป็นแค่ quest ดาบไททันนะครับ เวลหนึ่งกับเวลสองเลย โอเค ซ้ายมือก็จะเป็น อีเวนต์ ก็หาได้จากกิจกรรมเท่านั้น GC นี่หาได้จากการเติมนะครับ จากการเติมทั้งนั้นนะ ก็คือ อันนี้เป็นโปรโมชั่นเลยก็คือ กิจกรรมมันก็จะได้ นี่เลยห้าสิบทูอ่ะ โอเคแล้วก็ลองออกมาดูกันข้างนอกเลยนะครับผม เอ่ออันนี้ก็ ไอเทมอัปเดตต่างๆเลยนะครับผมก็คือซ้ายมือก็จะเป็นมาดูอันแรกกันเลย ก็สั่งทำชื่อสีนะครับ ก็ห้าสิบทูติดต่อแอดมินนะครับ แล้ว มาวินกับโคอี้ก็คือ ยศนะ เป็นยศถาวร ก็เดี๋ยวอธิบายยศแรกให้ฟังก่อนเลยก็ คือ ยศมาวินก็จะ เพิ่มเลือดห้าหัวใจ สองร้อยทูนะครับ เป็นยศถาวรเลย เติมกับในเว็บเลย ไม่ต้องเติมแอดมิน เติมในเว็บแล้วซื้อได้เลยนะครับ แล้วโคอี้นี่ก็ บวก speed สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าสิบทู มันก็จะถูกกว่า ไอยศเจ้ามาวินเนี่ย ก็มันก็แค่วิ่งเร็ว เท่านั้น ในเว็บเติมก็ตรงนี้เลย ให้คลิก ให้พิมพ์เอานะครับ คลิกขวาไม่ได้ คลิกซ้ายไม่ได้ มันเป็นเพราะอะไร ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็ ต้องพิมพ์เอาเลยนะครับ โอเคแล้วก็มาดูทางขวามือก็เป็น Six to Money นะครับผม ก็ ร้อยทูนะครับ อยู่ในเว็บเติมเลย แล้ว คิดก็ยังไม่ได้อัปเดตลงขายอะไรเลยครับ ถ้ากลัวเซิร์ฟเวอร์ lag ก็นี่เลย มีปิดฝนเลยนะครับผม โอเค ด้านขวามืออะไรเนี่ย อ๋อ ถังขยะ ช่างมัน แล้วนี่นะครับ ของฟรีก็ โอ้ ผมจัดหนักจัดเต็มเลย ของได้เยอะมาก โอเค ใส่ไป เดี๋ยวจะลองลงไปหาของ นะครับ ว่ามันจะได้ของ ดีหรือเปล่านะครับ โอเค แล้วนี่ก็ซ่อมของฟรีนะครับ แล้วนี่ก็ quest ดาบปกติเลยที่ดูครั้งแรก โอเค แล้วมาดูบอสกันดีกว่า ก็บอสตัวแรก บอสตัวเล็กอะจะเกิด จะเกิดนี่เลยนะ เมืองนี้ เอ้ย ไม่ใช่เมืองนี้ดิไอ้บ้าเอ้ย ต้องเกิดบล็อกนี้ บล็อกสีทองนี่เลย ก็เลือดมันก็จะพัน พันหนึ่งอะ ใช้ปืนยิงก็ พักหนึ่งเหมือนกัน ถ้าใช้ปืนกากๆอย่างผมเนี่ย มันก็จะยิงอ่ะกว่าจะตาย ก็ใช้ต้องใช้ปืนโหดๆยิงบอสอ่ะ ก็ drop อ่ะ drop ของดี ก็นี่เลย ถ้า บอสใหญ่ก็จะเป็นนี่เลย บล็อกนี้เลย เป็นบล็อก บล็อกนี้นะ บล็อกนี้นะจ๊ะ ไม่ต้องถามแอดมินว่าบล็อกไหน บล็อกนี้เลย โอเค เลือดมันก็จะสองพัน แล้วมาดูตรงนี้เลย ก็ของ drop จากบอสมันก็จะ drop หัวเนี่ย หัวนี่แล้วก็ snipe แรงๆทั้งนั้นเลย ก็ลองดูเอาเลยนะ แล้ว อันนี้ก็บอสเล็กนะ drop ตามนี้เลย แล้วหัวบอสอ่ะ เอาไปทำอะไรก็นี่เลย กล่องสุ่ม กล่องสุ่ม ก็สุ่มอ่ะ จะได้ของอะไรก็แล้วแต่ดวงนะจ๊ะ อันนี้ก็คำสั่งสร้างทีมเลย มาสร้างกันให้ ให้เต็มเซิร์ฟเวอร์ และเซิร์ฟตอนนี้ก็เซิร์ฟคนน้อยมากเลย ก็ ถ้าใครอยากจะเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ พี เซิร์ฟไว้ด้านล่างคลิปนะครับผม โอเค แล้วก็ลองมาดูวิธีใส่ C-Max นะ โอเค เราก็นี่ก็เป็นเสมือนช่องครับ เราเอาปืนใส่ไปในเนี้ย ใส่อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นรูปขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวลอง test ให้ดูเลยกัน ทับ shop ก็ขายของปกตินะครับ แล้วก็ทับ ทับกัน นี่เลย อ่า สมมุติเราซื้อ เอ็ม สี่ มาหนึ่งกระบอกใช่ไหม แล้วมันยิงไม่ได้ แอด แอดยิงไม่ได้ ก็ต้องอ่านตรงนี้ครับ ก็คือเอาปืนใส่ไว้ตรงนี้ โอ้ยป้าเอ้ยลืมเอาลูกมา โอเค เอาลูกมานะครับ ลูกหนึ่ง แล้วขอ C-Max อีกสักแม็กหนึ่ง โอเค เราก็กด E เลย เอาปืนนี้ใส่ไป แล้วก็แม็กนี้ใส่ไป เห็นไหมครับ ปืนจะเด้งมา ไม่มี นี่ไม่มีชื่อ นี่มีชื่อ เห็นไหมครับผม โอเค แล้วหยิบออกมา นี่เลย อ้าว บ้าเอ้ย มันยิงไม่ได้ก็เพราะว่าห้ามถือปืนหนึ่ง เกินกว่าหนึ่งกระบอก ก็คือเอาปืนนี้ออกไปซะ แล้วก็ยิง มันก็จะยิงได้ปกตินะครับผม โอเค แล้ววิธีใส่ C-Max ก็เหมือนเดิมเลย ก็เอาปืนนี้ใส่ไป แล้วก็เอา C-Max ใส่ลงไป ก็จะเป็น C-Max ร้อย เห็นไหมครับผม โอเค แล้วเราจะมาลอง สุ่มเกิดกันเลยนะครับผมก็ สุ่มเกิดก็มีนี่ random นะครับก็คลิกตรงนี้ไปมันก็จะเป็นสุ่มเกิดและทางนี้มันก็เป็น safe zone หนึ่งถึงสี่นะครับแล้วก็ ลงเมืองต่างๆถ้าคุณมี clan หรือมีอะไรก็เพื่อนมีอะไรให้ลงตามนี้ได้เลยถ้าไม่อยากเจอคนเพื่อ ถ้าไม่อยากเจอคนยิงก็ให้ลงสุ่มเกิดซะนะจ๊ะจะได้ไม่ต้องตาย โอเคแล้วครับ S E L L นะครับ มันก็จะเป็นที่ขายเนื้อ เนื้อซอมบี้ แล้วเห็นไอ้กองเนี้ยคือเป็นมันนี่นะ มันก็จะ drop ตามเบาะตามซอมบี้ปกตินี่แหละมันมีโอกาส drop ยากนิดนึงก็คือถ้า drop มาอันหนึ่งก็ขายได้หนึ่งหนึ่งหมื่นบาทอะ ลองคิดดูดิรวยนะครับผม โอเคเราก็จะมาลองสุ่มเกิดแล้วกัน สุ่มเกิดไป โอเค เกิดไหนไว้บ้าเอ้ย ต้องเดินไปดูนะเมืองเจอเมืองเจอเมือง ดูเมืองก่อน ว่าของมัน drop ยากหรือง่าย เออนี่เป็นการโปรโมทเซิร์ฟครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะครับก็ถ้าผมพูดอะไรไม่ดีไปก็ต้องขออภัยด้วยนะแจ๊ะเอ้ยนะจ๊ะ โอเคก็ลองมาดูเอ้บ้าเอ้ยทำไมกล่องไม่มีวะเนี่ย โอ้ยบ้าเอ้ยตกใจเลย แอดมินเซิร์ฟเวอร์นะ แอดมินเอ้ยไม่ใช่แอดมินนี่บ้า staff เซิร์ฟนะครับผมก็มีอะไรก็ปรึกษาได้ก็ คนก็น้อยอะนะครับ โอเคเราก็ลองมาเปิดกล่องสุ่ม เฮ้ยบ้าไม่ใช่กล่องสุ่มดิโอ้โหไปหมดแล้วผม กล่อง drop อ่าไอ้บ้าเอ้ยได้ชุดมันหนึ่งชุด อ่าและขอบอกนะถ้า ถ้ากล่องหายปั๊บไปอย่างนี้ก็คือ คุณได้เก็บของไปแล้วแล้วมันก็จะไป drop ที่อื่นนะ โอเคแล้วก็ เดินตามมือเลยแล้วกัน ว่าจะเจออะไรหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวผมว่าผมทับทับ spawn ดีกว่านะเพราะเมืองนี้มันไกลอ่ะผมว่าอยู่ ไอ้บ้าเอ้ยได้พีก็สิบมาได้ไงเนี่ย ศูนย์แม็ก เออแล้วขอบอกอย่างนะไอ้กล่องเนี้ยไม่ได้กล่องประดับนะครับก็มันเป็นกล่องเปิดของเลย เนี่ยได้ของเห็นไหมมันก็จะสุ่มได้ทั้งอาหารได้ทั้งปืนมากดสุ่มกันได้นะ โอเคแล้วก็ เอาลงง่ายๆเลยเป็นลงเมือง ก็ ลงเมือง ขอเป็นล็อกกี้ฟอร์ดแล้วกันเห็นเขาว่าคุณเยอะ โอ้ยบ้าเอ้ยโอ้ยไอ้บ้าเอ้ย ปืนถือสองกระบอก โอเคนี่ไม่ต้องตกใจนะไม่ใช่บอสนะมันเป็นผีใส่ชุดเกราะ โอเคก็ไม่ได้ดอกอะไรหรอก โอเค นี่เลยเดี๋ยวบอกให้ฟังเลยก็คือ บอสตัวเล็ก มันก็จะเกิดอยู่บล็อกนี้เลยนะ ก็สิบนาทีเกิดอ่ะ ก็เรามาฟาร์มฟาร์มกันเนี่ยมันก็จะมีโอกาส drop ทั้ง snipe ทั้งอะไรหลายอย่าง เดี๋ยว เอางี้ดีกว่าผมอยาก พี วี พี เดี๋ยวพาไป พี วี พี แล้วกัน โอเคขอประกาศก่อนนะ ประกาศแต่ไม่ประกาศดีบอกว่า มายิง มายิง พี วี พี กัน ตายของไม่ ตกนะ โอเคนะครับผมก็ เดี๋ยวพาไปดู พี วี พี อยู่ตรงไหน ก็ ทางขวามือเลยก็คือ พี วี พี นี่นะครับตัวใหญ่นะ กดอ่านกันด้วยนะ โอเค นี่เลย ก็อ่านนะครับก็นี่ พี วี พี drop ก็คือตายของตกนะครับผมตายของตก และตรงนี้ก็เป็น พี วี พี no drop ก็คือตายของไม่ตกก็คลิกกันเลยครับ หมับเข้าไป โอเคดูที่ใครผมจะยิงใครได้หรือเปล่า หรือว่าเขายิงเรากันแน่ ต้องรอดูกันเลยนะครับ เจอคนละเจอคนละ ดูก่อนว่าผมจะฆ่าได้ไหม โอ้โหเม็ดเดียวครับหัวแตกเลยไอ้บ้าเอ้ย โอเคผมแค้นอ่ะแค้นอ่ะไปใหม่ดีกว่า โอเคนะครับก็ลองดูอีกทีหนึ่ง ถ้า ผมฆ่าตาย มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย โอเคเดี๋ยวจะลองไปยิงคนดูก่อนนะ โอ้ยบ้าเอ้ยสตาฟโถผมยิงไปเถอะ ยิงคนหลังดีกว่า ลุมลุมยิงลุมยิงครับลุมยิง บ้าเอ้ยที่ไม่ตายนี่ผมยิงกากแล้วเนี่ย ขอขอเติมยาก่อนขอเติมแม็กก่อนอุ้ยไอ้บ้าเอ้ยจะตาย พอนี้ก่อนโอ้ยบ้าลุมลุม บ้าเอ้ยเอาเข้าไปใหญ่แล้วคราวนี้ หลบหลบก่อนหลบก่อน โอ้ยังตามยังตามมา ไอ้บ้าเอ้ยยังตามมา จะวัดปะล่ะ จะวัดปะล่ะนะจะวัดปะล่ะ บ้าเอ้ยมาดิมาดิมาดิใครจะตายก่อนมาดิมาดิใครจะตายก่อนมาดิ โอ้ยบ้าเอ้ยตื่นยาโถมาลองดิมามา มาดิ บ้าเอ้ยยายา โอ้ยโอ้ยหายแล้ว บ้าเอ้ยยามาดิ มาดิเอาดิเอาดิ เอาดิมาดิ อ่ามาดิ มาดิ โอ้ยบ้าเอ้ยค้าง โอ้ยไปไหนล่ะมึนเลยคราวนี้มึน ลองมาหลายชุดเทพเนี่ยชุดเทพลองมาหลายชุดเทพอ่ะฮะ ลองมาละโอ้ยบ้าเอ้ยตาย โอเคก็ต้องขอ พอเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยว ก็ที่บอกเลยเดี๋ยว จะ ทิ้ง ไอ พี Server ไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ ก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับก็ช่วย ให้เซิร์ฟอยู่รอด โอเคเดี๋ยวขอ หามุมจบคลิปแบบสวยๆเลยละกันนะครับผม โอเคนะครับก็ ผมแอดมินเซิร์ฟไลท์ก็ต้องขอ สวัสดีครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้
เอ่อกราบสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟ MineZ Live Season
ทู โอเคนะครับวันนี้ผมก็แอดมินไปนะครับแอดมินไปคนเดิมนะครับก็ จะ รีวิว spawn หน่อย โอเคนะครับผมก็นี่คือ staff server ของเรานะครับ โอเคเราก็เดินไปเลยนะครับนี่ก็คือเติมเงินคูณสองทุกวันเสาร์อาทิตย์เลยนะจ๊ะ เติมเงินคูณสองทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะจ๊ะ ก็ ในเว็บเลยครับเว็บนี้ก็เติมเงินคูณสอง เติมเงินแบบ เติมอัตโนมัติเลยนะครับผมก็คือว่า ก็ลองเติมไปดูนะจ๊ะ อันนี้ก็คือเว็บเร็ว Texture Pack ก็คลิกขวาเอาเลยแล้วก็ copy copy นะไม่ใช่ copy copy ใส่ไว้ในเน็ตตรงนี้เลยโอเค ก็ด้านขวามือก็จะเป็น quest นะครับ quest ต่างๆก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยครับก็ อันนี้ก็เป็นแค่ quest ดาบไททันนะครับเวลหนึ่งกับเวลสองเลยโอเคซ้ายมือก็จะเป็น อีเวนต์ ก็หาได้จากกิจกรรมเท่านั้น จี ซี นี่หาได้จากการเติมนะครับ จากการเติมทั้งนั้นนะ ก็คือ อันนี้เป็นโปรโมชั่นเลยก็คือ กิจกรรมมันก็จะได้ นี่เลยห้าสิบทูอ่ะ โอเคแล้วก็ลองออกมาดูกันข้างนอกเลยนะครับผม เอ่ออันนี้ก็ ไอเทมอัปเดตต่างๆเลยนะครับผมก็คือซ้ายมือก็จะเป็นมาดูอันแรกกันเลย ก็สั่งทำชื่อสีนะครับ ก็ห้าสิบตูติดต่อแอดมินนะครับ แล้วมาวินกับโคอี้ก็คือยศนะ เป็นยศถาวร ก็เดี๋ยวอธิบายยศแรกให้ฟังก่อนเลยก็คือ ยศมาวินก็จะเพิ่มเลือดห้าหัวใจ สองร้อยทูนะครับ เป็นยศถาวรเลย เติมกับในเว็บเลย ไม่ต้องเติมแอดมิน เติมในเว็บแล้วซื้อได้เลยนะครับ แล้วโคอี้นี่ก็บวก speed สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าสิบทู มันก็จะถูกกว่าไอยศเจ้ามาวินเนี่ย ก็มันก็แค่วิ่งเร็วเท่านั้น ในเว็บเติมก็ตรงนี้เลย ให้คลิก ให้พิมพ์เอานะครับ คลิกขวาไม่ได้ คลิกซ้ายไม่ได้ มันเป็นเพราะอะไร ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็ต้องพิมพ์เอาเลยนะครับ โอเคแล้วก็มาดูทางขวามือก็เป็น Six to Money นะครับผม ก็ร้อยทูนะครับ อยู่ในเว็บเติมเลย แล้วคิดก็ยังไม่ได้อัปเดตลงขายอะไรเลยครับ ถ้ากลัวเซิร์ฟเวอร์ lag ก็นี่เลย มีปิดฝนเลยนะครับผม โอเค ด้านขวามืออะไรเนี่ย อ๋อ ถังขยะ ช่างมัน แล้วนี่นะครับ ของฟรีก็ โอ้ผมจัดหนักจัดเต็มเลย ของได้เยอะมาก โอเค ใส่ไป เดี๋ยวจะลองลงไปหาของนะครับ ว่ามันจะได้ของดีหรือเปล่านะครับ โอเค แล้วนี่ก็ซ่อมของฟรีนะครับ แล้วนี่ก็ quest ดาบปกติเลยที่ดูครั้งแรก โอเค แล้วมาดูบอสกันดีกว่า ก็บอสตัวแรก บอสตัวเล็กอ่ะ จะเกิด จะเกิดนี่เลยนะ เมืองนี้ เอ้ย ไม่ใช่เมืองนี้ดิ บ้าเอ้ย ต้องเกิดบล็อกนี้ บล็อกสีทองนี่เลย ก็เลือดมันก็จะพัน พันหนึ่งอ่ะ ใช้ปืนยิงก็ พักหนึ่งเหมือนกัน ถ้าใช้ปืนกากๆอย่างผมเนี่ย มันก็จะยิงอ่ะ กว่าจะตาย ก็ใช้ต้องใช้ปืนโหดๆอ่ะ ยิงบอสอ่ะ ก็ drop อ่ะ drop ของดีอ่ะ ก็นี่เลย ถ้าบอสใหญ่ก็จะเป็นนี่เลย บล็อกนี้เลย เป็นบล็อก บล็อกนี้นะ บล็อกนี้นะจ๊ะ ไม่ต้องถามแอดมินว่าบล็อกไหน บล็อกนี้เลย โอเค เลือดมันก็จะสองพัน แล้วมาดูตรงนี้เลย ก็ของ drop จากบอสมันก็จะ drop หัวเนี่ย หัวนี่แล้วก็ snipe แรงๆทั้งนั้นเลย ก็ลองดูเอาเลยนะ แล้ว อันนี้ก็บอสเล็กนะ drop ตามนี้เลย แล้วหัวบอสอ่ะ เอาไปทำอะไรก็นี่เลย กล่องสุ่ม กล่องสุ่ม ก็สุ่มอ่ะ จะได้ของอะไรก็แล้วแต่ดวงนะจ๊ะ อันนี้ก็คำสั่งสร้างทีมเลย มาสร้างกันให้ ให้เต็มเซิร์ฟเวอร์ และเซิร์ฟตอนนี้ก็เซิร์ฟคนน้อยมากเลย ก็ ถ้าใครอยากจะเล่นเซิร์ฟนี้นะเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ พี เซิร์ฟไว้ด้านล่างคลิปนะครับผม โอเค แล้วก็ลองมาดูวิธีใส่ C-Max นะ โอเค เราก็นี่ก็เป็นเสมือนช่องครับ เราเอาปืนใส่ไปตรงเนี้ย ใส่อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นลูกขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวลอง test ให้ดูเลยกันทับ shop ก็ขายของปกตินะครับ แล้วก็ทับทับกัน นี่เลย อ่า สมมุติเราซื้อ เอ็ม สี่ มาหนึ่งกระบอกใช่ไหม แล้วมันยิงไม่ได้แอดแอดยิงไม่ได้ ก็ต้องอ่านตรงนี้ครับ ก็คือเอาปืนใส่ไว้ตรงนี้ โอ้ยป้าเอ้ยลืมเอาลูกมา โอเค เอาลูกมานะครับ ลูกหนึ่ง แล้วขอ C-Max อีกสักแม็กหนึ่ง โอเค เราก็กด E เลย เอาปืนนี้ใส่ไป แล้วก็แม็กนี้ใส่ไป เห็นไหมครับ ปืนจะเด้งมา ไม่มี นี่ไม่มีชื่อ นี่มีชื่อ เห็นไหมครับผม โอเค แล้วหยิบออกมา นี่เลย อ้าว บ้าเอ้ย มันยิงไม่ได้ก็เพราะว่าห้ามถือปืนหนึ่ง เกินกว่าหนึ่งกระบอก ก็คือเอาปืนนี้ออกไปซะ แล้วก็ยิง มันก็จะยิงได้ปกตินะครับผม โอเค แล้ววิธีใส่ C-Max ก็เหมือนเดิมเลย ก็เอาปืนนี้ใส่ไป แล้วก็เอา C-Max ใส่ลงไป ก็จะเป็น C-Max ร้อย เห็นไหมครับผม โอเค แล้วเราจะมาลองสุ่มเกิดกันเลยนะครับผม ก็สุ่มเกิดก็มีนี่ random นะครับ ก็คลิกตรงนี้ไปมันก็จะเป็นสุ่มเกิด และทางนี้มันก็เป็น safe zone หนึ่งถึงสี่นะครับ แล้วก็ลงเมืองต่างๆ ถ้าคุณมี clan หรือมีอะไรก็เพื่อนมีอะไรให้ลงตามนี้ได้เลย ถ้าไม่อยากเจอคนเพื่อ ถ้าไม่อยากเจอคนยิงก็ให้ลงสุ่มเกิดซะนะจ๊ะ จะได้ไม่ต้องตาย โอเคแล้วครับ S E L L นะครับ มันก็จะเป็นที่ขายเนื้อ เนื้อซอมบี้ แล้วเห็นไอ้กองเนี้ยคือเป็นมันนี่นะ มันก็จะ drop ตามเบาะตามซอมบี้ปกตินี่แหละ มันมีโอกาส drop ยากนิดนึง ก็คือถ้า drop มาอันหนึ่งก็ขายได้หนึ่งหนึ่งหมื่นบาทอะลองคิดดูดิรวยนะครับผม โอเคเราก็จะมาลองสุ่มเกิดแล้วกัน สุ่มเกิดไป โอเค เกิดไหนไว้บ้าเอ้ย ต้องเดินไปดูนะเมืองเจอเมืองเจอเมือง ดูเมืองก่อน ว่าของมัน drop ยากหรือง่าย เออนี่เป็นการโปรโมทเซิร์ฟครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะครับ ก็ถ้าผมพูดอะไรไม่ดีไปก็ต้องขออภัยด้วยนะแจ๊ะเอ้ยนะจ๊ะ โอเค ก็ลองมาดู เอ้ยบ้าเอ้ยทำไมกล่องไม่มีวะเนี่ย
โอ้ยบ้าเอ้ยตกใจเลย แอดมินเซิร์ฟเวอร์นะ แอดมินเอ้ยไม่ใช่แอดมินนี่บ้า staff เซิร์ฟนะครับผมก็มีอะไรก็ปรึกษาได้ก็คนก็น้อยอะนะครับ โอเคเราก็ลองมาเปิดกล่องสุ่ม เฮ้ยบ้าไม่ใช่กล่องสุ่มดิโอ้โหไปหมดแล้วผม กล่อง drop อ่าไอ้บ้าเอ้ยได้ชุดมาหนึ่งชุด อ่าและขอบอกนะถ้า ถ้ากล่องหายปั๊บไปอย่างนี้ก็คือ คุณได้เก็บของไปแล้วแล้วมันก็จะไป drop ที่อื่นนะ โอเคแล้วก็ เดินตามมือเลยแล้วกัน ว่าจะเจออะไรหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวผมว่าผมทับทับ spawn ดีกว่านะเพราะเมืองนี้มันไกลอ่ะผมว่าอยู่ ไอ้บ้าเอ้ยได้พีก็สิบมาได้ไงเนี่ย ศูนย์แม็ก เออแล้วขอบอกอย่างนะไอ้กล่องเนี้ยไม่ได้กล่องประดับนะครับก็มันเป็นกล่องเปิดของเลย เนี่ยได้ของเห็นไหมมันก็จะสุ่มได้ทั้งอาหารได้ทั้งปืนมากดสุ่มกันได้นะ โอเคแล้วก็ เอาลงง่ายๆเลยเป็นลงเมือง ก็ลงเมือง ขอเป็นล็อกกี้ฟอร์ดแล้วกันเห็นเขาว่าคุณเยอะ โอ้ยบ้าเอ้ยโอ้ยไอ้บ้าเอ้ย ปืนถือสองกระบอก โอเคนี่ไม่ต้องตกใจนะไม่ใช่บอสนะมันเป็นผีใส่ชุดเกราะ โอเคก็ไม่ได้ดรอปอะไรหรอก โอเค นี่เลยเดี๋ยวบอกให้ฟังเลยก็คือ บอสตัวเล็ก มันก็จะเกิดอยู่บล็อกนี้เลยนะ ก็สิบนาทีเกิดอ่ะ ก็เรามาฟาร์มฟาร์มกันเนี่ยมันก็จะมีโอกาส drop ทั้ง snipe ทั้งอะไรหลายอย่าง เดี๋ยว เอางี้ดีกว่าผมอยาก พี วี พี เดี๋ยวพาไป พี วี พี แล้วกัน โอเคขอประกาศก่อนนะ ประกาศแต่ไม่ประกาศดีบอกว่า มายิง มายิง พี วี พี กัน ตายของไม่ ตกนะ โอเคนะครับผมก็ เดี๋ยวพาไปดู พี วี พี อยู่ตรงไหน ก็ ทางขวามือเลยก็คือ พี วี พี นี่นะครับตัวใหญ่นะ กดอ่านกันด้วยนะ โอเค นี่เลย ก็อ่านนะครับ ก็นี่ พี วี พี drop ก็คือตายของตกนะครับผม ตายของตก และตรงนี้ก็เป็น พี วี พี no drop ก็คือตายของไม่ตก ก็คลิกกันเลยครับ หมับเข้าไป โอเค ดูที่ใคร ผมจะยิงใครได้หรือเปล่า หรือว่าเขายิงเรากันแน่ ต้องรอดูกันเลยนะครับ เจอคนละ เจอคนละ ดูก่อนว่าผมจะฆ่าได้ไหม โอ้โห เม็ดเดียวครับ หัวแตกเลย ไอ้บ้าเอ้ย โอเค ผมแค้นอ่ะ แค้นอ่ะ ไปใหม่ดีกว่า โอเคนะครับ ก็ลองดูอีกทีหนึ่ง ถ้าผมฆ่าตาย มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย โอเค เดี๋ยวจะลองไปยิงคนดูก่อนนะ โอ้ยบ้าเอ้ย สตาฟ โถ ผมยิงไปเถอะ ยิงคนหลังดีกว่า ลุมลุมยิง ลุมยิงครับ ลุมยิง บ้าเอ้ย ที่ไม่ตายนี่ผมยิงกากแล้วเนี่ย ขอขอเติมยาก่อน ขอเติมแม็กก่อน อุ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ตาย พอดีก่อน โอ้ย บ้า ลุม ลุม บ้าเอ้ย เอาเข้าไปใหญ่แล้วคราวนี้ หลบ หลบก่อน หลบก่อน โอ้ยังตาม ยังตามมา ไอ้บ้าเอ้ย ยังตามมา จะวัดปะล่ะ จะวัดปะล่ะ ฮะ จะวัดปะล่ะ ไอ้บ้าเอ้ย มาดิ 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 ใครจะตายก่อน มาดิ มาดิ ใครจะตายก่อน มาดิ โอ้ยบ้าเอ้ย เติมยา โถ มาลองดิ มา มา มาดิ ไอ้บ้าเอ้ย ยา ยา โอ้ย โอ้ย หายแล้ว บ้าเอ้ย ยามาดิ มาดิ เอาดิ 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 มาดิ อ่า มาดิ มาดิ โอ้ย บ้าเอ้ย ค้าง โอ้ย ไปไหนล่ะ มึนเลยคราวนี้มึน ลองมาหลายชุดเทพเนี่ย ชุดเทพ ลองมาหลายชุดเทพอ่ะฮะ ลองมาละ โอ้ย บ้าเอ้ย ตาย โอเค ก็ต้องขอ พอเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยว ก็ที่บอกเลยเดี๋ยวจะทิ้ง ไอ พี Server ไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ ก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับ ก็ช่วยให้เซิร์ฟอยู่รอด โอเค เดี๋ยวขอหามุมจบคลิปแบบสวยๆเลยละกันนะครับผม โอเคนะครับ ก็ผมแอดมินเซิร์ฟไลท์ก็ต้องขอ สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอโปรโมทเพียงเท่านี้